ค่ะสวัสดีค่ะชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของเซลติ๊กแสนเจริญแทรกเตอร์นะคะ ก็วันนี้ เซลติ๊กก็มี รถไถเข้ามาใหม่ 2 รายการนะคะ2 3 3 รายการวันนี้ก็จะ มานำเสนอให้ ชมก่อนนะคะว่าลูกค้าชอบ อยากได้รุ่นไหนเอาไปไว้ใช้งานนะคะ ทางร้านก็กำลังเก็บสภาพอยู่นะคะ มาดูคันนี้นะคะ เป็นรุ่นของ New Holland นะคะ TT75 รุ่นนี้ก็ ปรับ สภาพ เปลี่ยนยางล้อหน้าให้ใหม่นะคะ คู่หนึ่ง สภาพก็เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ขายพร้อม ผาน พวน6เลยนะคะ อุปกรณ์มีหน้าหลังนะคะ คันนี้อุปกรณ์มีหน้าหลัง เอามานำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมกันก่อน 258,000 บาทนะคะ TT75 ทางร้านก็จัดส่งฟรี200 กิโล ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ราคาก็ต่อรองกันได้นะคะ 39 แรงก็มีนะคะ ยันมา 39 แรงก็กำลังเก็บงานอยู่นะคะ เก็บงานก่อนให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้ 39 แรงจะอยู่จดทะเบียนปี 55 นะคะกำลังเก็บงานก็เอามานำเสนอให้ดูก่อนนะคะ เผื่อลูกค้า สนใจนะคะ และยันมา 49 แรงคันนี้นะคะ ก็จดทะเบียนปี 57 คันนี้ลูกค้าก็จัดไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งอยู่นะคะ บริษัท ไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ คันนี้ลูกค้าก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะที่ สนใจ รถไถ จากร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะคะ ทางร้านก็ปรับสภาพเก็บงานให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็เอามานำเสนอให้ลูกค้าดูก่อน คันนี้คูโบต้า L3408DT ลูกค้าก็ มาจำไว้แล้วนะคะ ก็เก็บงานรอจัดส่ง คันนี้ 36 แรงนะคะคูโบต้า L3608SP ก็เอามาปรับสภาพก่อนนะคะ L3608 SP จดทะเบียนปี55นะคะ ติดตักคันนี้ติดตัก ก็เอามาเช็คสภาพนะคะ เราก็เอามานำเสนอให้ลูกค้าดูก่อนว่าทางร้านมีรถไถรุ่นไหนมั่ง สนใจสอบถามได้นะคะ ก็เก็บงาน ไว้รอลูกค้านะคะ คันนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าจับจองนะคะ จดทะเบียนปี55นะคะ คันนี้ติดตัก สภาพก็เดิมๆยังสวยอยู่นะคะ ยกตักขึ้นสูง3 เมตรกว่าเลยนะคะ เราก็เอามาเช็ค รายการ ที่ ยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็เอามาเช็คมา ปรับให้มันใช้ได้นะคะทำงานได้ตามปกติ ก็หลังคานี้ก็จะมีรู สงสัยก็จะเป็นลูกค้าคนเก่านะคะ จะทำช่องลม ไว้รับลมนะคะ แล้วแต่ไอเดียลูกค้า L3608 SP ค่ะ จดทะเบียนปี58จดทะเบียนปี55จดทะเบียนปี55นะคะ คันนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม ลูกค้าสนใจจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ค่ะ รถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยว DC 70G นะคะ คันนี้ก็ลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ ทางร้านก็เอามาบิ้วใหม่นะคะ เปลี่ยนบังโคลนเปลี่ยนอะไรจุดที่มันไม่สวยนะคะ ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลย สติกเกอร์ก็ซื้อมาติดให้ใหม่นะคะ เพื่อความสวยงามขึ้น ให้มันดูเดิม หลังคาคันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ให้ลูกค้าเอาไปก็ประทับใจเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลย ค่ะ ก็กำลังเก็บงานรอส่งจัดส่งให้ลูกค้านะคะ และมีรถไถอีกหนึ่งรายการนะคะ L4708 ตัวนี้ก็เป็นรุ่น SP เหมือนกันนะคะ L4708 SP ค่ะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม คันนี้ก็ เก็บงานปรับสภาพก่อนนะคะ ลูกค้าสนใจก็สอบถามกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าทางร้านก็จะทำเก็บงานไว้รอลูกค้าเลยนะคะ เราก็จะเช็คสภาพให้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ L4708 SP นะคะ คันนี้อุปกรณ์หน้าหลัง คันนี้ยางก็ยังสวยนะคะ ยางล้อหน้า ยังสวยเลยนะคะ เก็บงาน ค่ะต่อมาคันนี้นะคะ B24 แรงค่ะ ก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เราก็กำลัง service อยู่อะไรจะเปลี่ยนใหม่ตรงไหนเราก็เช็คก่อนนะคะ ตรงไหนใช้ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ B24 แรงนะคะ มีเล่มทะเบียนด้วยนะคะ เดิมๆสมบูรณ์แบบเลยนะคะ B24 แรงคันนี้ก็เก็บงานเช็คสภาพ ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ อีแตนซิ่งนะคะคันนี้อีแตนซิ่งก็ทางร้านก็ได้ต่อใหม่นะคะ ก็ได้จัดทำต่อใหม่ลูกค้าท่านไหนที่ชอบ อีแตนซิ่งนะคะก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ มาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะมีโรตารี่นะคะโรตารี่163โรตารี่163นะคะก็ทางร้านก็จะปรับสภาพไม่สวยก่อน อุปกรณ์ต่อพ่วงมีโรตารี่มีผาน3ผานพวน5นะคะลูกค้าสนใจเอาไปใช้รถรุ่นไหนก็สอบถามกันก่อนได้นะคะ ก็เอามานำเสนอ ให้ลูกค้านะคะเผื่อจะได้ไปไว้ใช้งานก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ล้อพายล้อกันจมนะคะตอนนี้จะเหลืออยู่รุ่นใหญ่ กับรุ่นเล็ก24แรงเลยนะคะตอนนี้ ผานพวนตาช้างนะคะ ใบ24ผาน6ค่ะ เซลตี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้นะคะที่เบอร์ 095-723-1220 และอีกเบอร์ 0807375199 นะคะ ID Line แม่ค้าก็ 0957231220 นะคะทักไลน์ ID มาก่อนนะคะจะได้ส่งรูปส่งรีวิวให้ดูอีกทีนึงค่ะ ค่ะเซลตี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ